สวัสดีครับ
กุญแจบ้าน
มื้อนี้เฮาสิมาผัดกะเพราไก่ไข่ดาวครับ
กุญแจบ้านเราไม่เจอเลย อะไรเพื่อนปลูกขึ้นได้น่ะ
ตั้งกระทะร้อนๆใส่น้ำมันลงไป
เออ เออ วันเสาร์ที่เท่าไหร่เสาร์ที่เท่าไหร่ อ๋อ เอาต้องอยู่หน่อยที่หนึ่ง ก็ได้ เวลาที่พูดผมมีอ่ะมีเนี่ย นั่นไง เออเออเดี๋ยวถูกมาจากสิบแล้ว เอาเอาถูกมาจากสิบ อันนี้บอกเขาได้ผมตัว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 สาว
สุกแล้วครับ หน่อโอนี่ก็เอาไว้กินกับน้ำพริก ปุ๊บใส่น้ำมันนิดนึง ถ้าเป็นพริกแกงนี่ใส่หน่อไม้เยอะเลยเนี่ย
เอาหมูชิ้นนี่เรื่องหมูสับหมูชิ้น
ว้า ไก่
ไก่อ๋อไก่เนี่ย ไก่นี่แมงเยอะเลยเนาะ
จวด มาปรุงกันเลยครับ
แปดละ เออสิบเจ็ด
รสดีนิดๆพอ
ห้าแกน
ได้สองวัน
น้ำตาลนิดๆน้ำปลานิดหน่อย ชูรสใส่หมดเลย
กลับบ้านกับที่ขันต้มนะอยู่คน อยู่มันจะอยู่คนเดียวอยู่
ซีอิ๊วขาว
อืม
ผมจะบอกเลยว่าสูตรนี้แซ่บ
อืม
เสร็จ
พ่อตานี่บอกต้ม แกเน้นนึ่งอย่างเดียว
นี่ไข่อะ
นึ่งไข่ก็ไม่ได้ <laughs> ซื้อไข่ไว้แพงนี่ก็อยู่แพงเลย
เรียบร้อยครับ
ศูนย์คอยอะเท่ากับศูนย์คอยอะ
แกแกก็มาใจกลัว
วัดป่าเลไลด้วยเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว เสร็จเรียบร้อยครับกะเพราไก่ครับ รอไปทอดไข่ครับทีนี้ครับ รอไปทอดไข่กันครับเสร็จเรียบร้อยครับ ปิดไฟ
เริ่มเย็นแล้ว
ทอดไข่ดาวต่อ
สิบโมงครึ่งกินข้าวแล้วเนี่ย
พี่ลูกกี่ใบ พี่ลูก กี่ใบของพี่
สองใบ
สองใบเนาะ
ให้กับพี่ใบหนึ่ง
เอาแฝดหรือเอาไม่เอา
แปดแปด
ฮะ
แปดนี่
เดี๋ยวรอบหน้า บอกช้าไปแล้ว
โอ้มาทำละ
ไข่เขาอยู่
เอาสุกไหม พี่ไอ้
ของพี่เอาไข่แดงบะสุก เอาไม่ถูกอ่ะ
ถูกทอดเอง ไม่รู้ เอาไปเจียนไปเลย